สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีพระเครื่องหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรอสอ เหรียญที่ระลึกรอสอเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส แป๊บนึงครับ ที่ระลึกรอสอสอง สามเก้า หลวงปู่หาสุภโรนะครับ วัดสักตะวันนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าท่านเป็นพระที่มีอภิญญานะครับ ทรงเห็นนิมิต โครงกระดูกไดโนเสาร์ครับ คนแรกนะครับ ของประเทศไทยครับ หรืออาจจะของโลกก็ได้นะครับผม นี่เป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับ ตัวเลขอะไรผมยังไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวผมลองแกะดูเนื้อจริงๆนะครับแป๊บนึงครับ ครับ หลังจากที่แกะออกมาแล้วก็เหรียญค่อนข้างสวยมากนะครับผม โอ้โหเหมือนทองคำเลย <laughs> นะครับผม อุ้ย ขออภัย นี่ครับผม โฟกัสหรือเปล่า อาจไม่ชัดนะครับผม เหรียญสวยมากนะครับผม เหรียญค่อนข้างหนามากครับ ครับผม นี่ครับ เลขอะไรก็ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมขอส่องดูเลขก่อนนะครับ
ดีไหม
ก็ส่องดูแล้วก็วันนี้มันมืดนะครับผมพอดีถ่ายคลิปตอนกลางคืนก็ ยังมองไม่ชัดครับว่าเป็นตัวเลขอะไร เป็นอันว่าเหรียญสวยมากครับ ผมหนาดีมากครับ สวย งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ